เต็ม คลิปติดเหลือง เมื่อกี้อัดผิดที่ผิดเวลานิดหน่อยก็ไม่ได้อัดกันนานเลยนะ สำหรับคลิปนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะที่ทำยอดวิวให้ผมจนถึงเยอะขนาดเนี้ย ตั้ง 1,200 กว่าคนเนี่ย ประมาณนี้นะทุกคน โอ้ my god ก็คือเห็นว่าตรงนี้เอามาจากไหนก็ในเกมจริงๆเลยนะ แต่อันนี้ทำมา อันนี้เอามาในเกมจริงๆ ดู ผมพูดไปเมื่อวานเอง ดูผมเกือบแขนผิดแล้วทุกคน นี่ดู ที่เจสันก็หายไปแล้วนะก็ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็แค่มาสอนทุกคนสร้าง t-shirt นะก็เรากดมาที่ Roblox เลยเนาะ เราก็กดมาที่เพิ่มเติมแล้วจุดสามจุดตรงนี้เดียว แล้วเราก็กดมาที่สร้างสรรค์นะ กดเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่ง กดไปที่ Home นะ กดไปที่ขีดสามขีดด้านซ้าย แล้วกดไปที่ Create นะ กดไปที่ นี่คือสนามนะ อันนี้เราก็กดมาตรงนี้นะ อันที่สามนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เลื่อน เลื่อน เลื่อน หาตรงนี้นะ แล้วเราก็กดไปที่อันที่สี่เนาะ แล้วเราก็กดเข้าตรงนี้เข้าไปเลยนะ ไอ้อย่างนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะให้เลือกรูป อันไหนดีเว้ย รูปมาเฟียโซ ชีชีชีชา รูปดำหน่อย ผมหาอยู่นี่ รูปดำๆ มันก็มีอ่ะ เอ๊ะ ถ้าเป็นหน้าปกช่องตัวเองอาจจะเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ เอารูปไหนดีนะ ผมตั้งเยอะแยะนะ เอารูปนี้แล้วกัน รูปล่าสุดเลย ตอนนั้นผมบั๊กอะ บั๊กติดกำแพงอะ ไม่โดนอะไรออกเลย เฮ้ย รีมาเลย รูปมันมีอันไหน เอาไอ้รูปนี้แล้วกัน ขอไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก t-shirt เนาะ เราเปลี่ยนได้แค่ชื่อเนาะ ขออนุญาตหยุดไว้เนาะ เดี๋ยวติด โอเค ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวดูคลิปติดเหลือง แล้วก็กดอัพไปเลยนะ อัปโหลดนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดสองครั้งนะ แล้วถ้ามันเด้งมานะนี่ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาในเปลี่ยนเสื้อให้ดูที่ แล้วก็ถ้าแล้วผมก็จะกดมาที่อวตาร กดปรับแต่งเลยนะ ปรับแต่ง กดเสื้อผ้า แล้วก็หาเลยนะ เสื้อยืดแบบคลาสสิก นี่อย่างนี้แหละ ก็คือ อันนี้คือมันติดลิข ยังไม่ทันพูดเลย เว้ย ยังไม่ได้ทันพูดเลย โอ้ my god นี่ผมยังไม่ได้ทันพูดจริงๆนะ คือบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ขายนะ ไม่ขายอย่างแรงเลยนะ คือเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์แน่นอนอะ ทีมครูคิดนี่ว่า มีแล้ว I am มีอยู่แล้ว นี่ทีมครูคิด ทุกคนต้องจอยทีมครูคิดวันนี้ แบบ โอ้ my god ดาว ผมกล้าทำไม่รู้ยังไงนะก็ แต่ผมอยากกล้าทำนะ กล้าทำนะทุกคน
เดี๋ยวก็ทำ
ก็คลิปนี้เนี่ย ก็จะเอาไปลงเป็นคลิป short คลิปสั้นนะ คลิป short นะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย